อะค่ะ
พูดถึง
เห็นว่าพูดถึงที่เกาะล้านนิดนึงครับพี่นุ่นเป็น
ที่เกาะล้านค่ะ
คือธุรกิจที่เกาะล้านเนี่ยก็มี plan ที่จะทำที่พักเล็กๆ3ห้องนะคะแล้วก็มีร้านคาเฟ่ค่ะก็คือจะเป็น2ธุรกิจที่เตรียมทำแล้วก็ตอนนี้กำลังแบบ ก่อสร้างอยู่อะค่ะ
อ่าฮะ
ก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึง
ไม่ใช่เป็นรีสอร์ทใหญ่โตใช่ไหมพี่นุ่น
ค่ะ ไม่เราไม่ได้รวยขนาดนั้น
ค่ะข่าวมันสะพือออกไปว่าเออหลายสิบล้าน
ไม่ไม่เราก็แบบว่าเก็บเล็กผสมน้อยเราเอาเงินนี่แหละไปทำเพราะว่าคือเริ่มจากการที่ไปถ่าย
เออ
YouTube วอลล่าเวอร์ไว ที่เกาะล้านคือตอนนี้เด็กไม่เคยไปเลยคือไปตอนโตแล้วก็รู้สึกว่าชอบที่นี่มากชอบคนที่นี่ด้วยชอบทะเลเป็นคนชอบทะเลอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เข้าเบาๆหน่อยครับฝน ฝนเสียงดังพี่นุ่นอยู่ข้างล่าง
เออ
ค่ะก็เลย
ชอบทะเลแล้วชอบทะเลแล้ว
ชอบ
ชอบผู้คนชอบทะเล
แล้วชอบเขาชอบเราปะเออ
เออ
ก็
<laughs> อันนี้เล่น
ตรงนี้ได้
ได้
นั่นแหละ เกิดธุรกิจเล็กๆอันเนี้ยมากับคนบนเกาะค่ะ
แล้วเราไปติดต่อ
ร่วมทำค่ะ
เขายังไงที่เขาจะยอมขายที่หรือว่าอะไรให้เรา
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ซื้อค่ะเพราะว่า
เราไม่ได้ซื้อเลย
ไม่ได้รวยจริง
เป็น partner กัน
เอาเหมือนเขาให้
คือ ไป collab กันเหรอหรือเป็น
ๆคือกลุ่ม
partner
ก็คือเรามีกลุ่มเล็กๆแล้วก็มาลงทุนทำแล้วก็ไปเช่าค่ะ
อ๋อ
เช่าก็จะปลอดภัยสุด
อันนี้
อืม
สามห้องเรียกว่าวิลล่าได้เลยไหมครับ
ไม่เล็กๆมากแต่มันแบบเป็นเล็กที่มีคุณภาพอ่ะเออ
อ่า
อันในรีวิว
อันนี้คิดได้ยังไงว่าพี่นุ่นว่าแบบคืนละเท่าไหร่อะไรเงี้ย
ยังเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอให้เสร็จ
อ่า
โคเพิ่งขึ้นใช่ไหม
เรียบร้อยก่อน
มันเป็น privacy ใช่ไหมฮะนุ่น
หรือใครก็ไปได้
ก็คือสำหรับ3ห้องนอนอะไรเงี้ยมันก็เป็นห้องที่แบบเป็นมุมที่เห็นทะเลอะไรเงี้ยเพราะก็เชื่อว่าเวลาใคร ไปทะเลเนอะก็ต้องอยากได้ที่พักที่เป็นแบบ
ติดทะเล
ติดทะเลนุ่นก็เป็นคนหนึ่งถ้าเกิดไปทะเลยังไงนุ่นก็ต้องหาที่พักที่ติดทะเลอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนดีไซเนอร์เราก็ออกแบบมาแบบ มันก็ไม่เหมือนที่พักที่อื่นในเกาะล้านด้วยเนี่ยค่ะการตกแต่งก็จะเปลี่ยนแปลงออกไปเนี่ยค่ะ
อืม อ่าฮะ
อันนี้เสร็จทัน
จริงๆตั้งใจอยากให้เปิดก่อนปีใหม่แต่คิดว่าอาจจะไม่ทัน
ไม่ทันใช้ budget ในการลงทุนไปเท่าไหร่ฮะหมายถึงว่าการก่อสร้างสถานที่อ่ะ
ก็เป็นก็หลักล้านอ่ะหลักล้านอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้เยอะมากค่ะอย่างที่บอกว่าเล็กๆจริงๆเพราะว่าเราไม่ได้
อืม
คือที่เนี่ยน่ารักตรงที่ว่ามันเป็นธุรกิจเล็กๆหมดเลย นึกว่าความน่ารักมันอยู่ตรงนี้แหละแล้วก็การลงทุนก็คือการความเสี่ยงเพราะฉะนั้นเวลาจะลงทุนทำอะไรเราก็ต้องพยายามให้ save ตัวเองด้วยแล้วก็ save ทุกๆคนด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ก็คือไม่ใหญ่แน่นะวอ
หน้าวีหน้าวอนี่หน้าวอแล้วเออหน้าวอ
ตี ไม่ใหญ่ค่ะไม่ใหญ่เล็กๆจริงๆค่ะ
อย่างบางข่าวเขาบอกว่าโอ้โหลงทุนเป็นร้อย
เป็นร้อยล้านอะไรเงี้ย
ไม่มีไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
แล้วพอเราไปลงทุนนั้นคนที่เกาะเขาว่ายังไงบ้างเขาแบบดีใจแค่ไหนเพราะว่าเรา
คือเขาจะเห็นนุ่นไปบ่อยไปบ่อยว่าแบบทำไมพี่นุ่นไปบ่อยจังเลยมาทำอะไรคะอย่างเงี้ยแต่บางทีก็ไม่ได้ทำอะไรนะคะว่างวันสองวันก็แวะไป ถ้าคนที่ท่องเที่ยวจะรู้เลยว่าที่พักสวยๆเนี่ยจองยากมากสมมติบางที่ที่นุ่นไปอย่างเงี้ยค่ะอย่างวางเวลาคาซาบังกาไนอาคือที่พักแบบเต็มหมดเลยอ่ะคือเต็มกันแบบข้ามปีกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ตอนนี้คือน้ำทะเลแบบใสมากๆถ้ามีโอกาสอยากให้ไป
ถ้าให้วิวเกาะล้านเราชอบเสน่ห์ตรงไหนเพราะว่าบางคนรู้สึกว่าเกาะอื่นก็
นึกว่าเป็นทะเลที่เป็นเกาะที่แบบใกล้กรุงเทพการเดินทางอ่ะ ขึ้นเรือประมาณแค่ถ้าสปีดโบ๊ทคือ15นาทีเองถึงแล้วเลยค่ะก็มาง่ายแล้วก็น้ำใส บางช่วงคือแบบอุ๊ยทำไมมันเหมือนทะเลทางใต้เลยแล้วก็ทรายขาวพระอาทิตย์ตกสวยมากอยากให้ไปกัน
อย่างพี่นุ่นเปิดไม่ทันปีใหม่ได้ดูฤกษ์ไหมคะว่าปีหน้าจะแบบว่าช่วงไหนดีอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ต้องดูฤกษ์คนงานก่อน <laughs> เพราะว่าแบบไปทีก็อ้าวทำไมเข้าสองคนเองอะ
ดูเรื่องคนงาน
อ๋อยังไม่เสร็จ
<laughs> คือจังหวะแบบมันก็อาจจะยากสมมติที่หนึ่งอาจจะเป็นงานไม้ก็ต้องเป็นช่างที่มีความชำนาญเฉพาะทางด้านไม้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
แต่งบที่ตั้งไว้ยังไม่บานปลายใช่ไหมครับหรือว่าเลยไปแล้ว
เลยไปนิดนึงแล้ว <laughs> ก็เรียกเก็บเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เรียกอย่าง
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็มี
เออหลายคนจะคาดหวังว่าพอเป็นของพี่นุ่นแล้วมัน
ค่ะ
มันจะต้องมี
จะต้องแบบปังต้องอะไรอย่างเงี้ยพี่นุ่น
มันจะ
ก็คาดหวังเหมือนกัน <laughs> คาดหวังเพราะว่าก็เท่าที่ดูกับคนในหุ้นส่วนกันแล้วเนี่ยก็ดูแล้วรู้สึกว่า เราก็ชอบเนอะชอบแบบนี้แล้วกับการที่นุ่นเดินทางค่อนข้างเยอะ
อืม
ไปต่างประเทศเยอะอย่างเงี้ยก็จะเห็นการตกแต่งอะไรอย่างเงี้ยหลายๆแบบก็อันนี้ชอบเลยค่ะ
ไปเจอไม่เห็นมาเยอะ เราใส่ความเป็นนุ่นวรนุชไปเยอะขนาดไหนสำหรับสไตล์
เป็นฝ่ายต่อราคาหรือว่า <laughs>
<laughs>
ก็คือการตลาดอย่างเดียวเลย
น้องๆน้องๆในบริษัทบอกพี่นุ่นไม่ต้องทำแล้วก็ได้เดี๋ยวคนจะว่าพี่นุ่นอะไรอย่างเงี้ยบอกไม่ไม่ไม่คือเราก็ต้องคุยราคาอะไรใดๆอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าแค่อ่าง อาบ อ่างน้ำอ่ะ
อ่า
ก็ราคาประมาณแบบ90,000แล้วอ่ะอันนึงอะไรเงี้ยมันก็ราคาสูงอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็เขาก็ดีไซน์มาให้มันแบบมันแบบสวย
แสน อ่า
เหมาะกับที่พักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่นุ่นยังมีไฟในการทำธุรกิจอสังหาอยู่ตลอดเวลาเลย
มีชอบค่ะ
ชอบมันอยู่ในสายเลือดเนาะ
คืออยู่นิ่งๆไม่ค่อยได้เอาจริงๆ อยู่นิ่งๆไม่ค่อย
มันน่าหลงใหลยังไงพี่นุ่นธุรกิจนี้อสังหา
คืออย่างที่บอกมันเป็นการลงทุนที่ไม่เยอะ
อ่า
เพราะฉะนั้นอะเราไหว
อืม
เราก็ทำแล้วก็ต้องดูว่าเวลาเราทำงานแล้วเนี่ยนุ่นไม่ได้เอาตัวเองเข้าไปลง100%เพราะฉะนั้นทีมเป็นสิ่งสำคัญที่มีคนจะแบบ เหมือนช่วยเราทำงานอะทำงานให้เราอะไรเงี้ยเราไปอยู่กับเขาอะไรเงี้ยค่ะอันนั้นก็ต้องขอบคุณหุ้นส่วนที่ทุกคนเขาแบบมีความ professional กันค่ะ
พอได้เห็นทุกอย่างมันเสร็จมันสวยอย่างที่เราใจคิดมันมีความสุขนะครับ
ก็เห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ คือตั้งแต่แรกๆไปก็คือแบบแค่โครงเลยแดดยังส่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตอนนี้ก็มีหลังคาเริ่มกรุไม้เริ่มอะไรอย่างเงี้ย ก็ชื่นใจหน่อยแต่ก็อยากให้เสร็จเร็วๆเหมือนกัน
จ้ะ
โอเค
เขาถามเรื่องสามีหน่อยที่ไปทำบุญด้วยกันหลายคนเลยแซวว่าปีละรูปคู่
รูปคู่
ปีหนึ่งมีรูปคู่ปีหนึ่งรูป
ปีละรูปปีละรูป
เธอรู้
ค่ะ
<laughs> เป็นไงบ้าง
เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ
ความรู้สึก
มันเป็นประจำไปแล้วอะเป็นเรื่องประจำทุกปีว่า
ก็อยากให้ทุกๆคนมาร่วมอนุโมทนาบุญกับเรา แล้วก็ต้องขอบคุณที่ทุกคนมาร่วมทำบุญกับเราด้วย
อ่า
แต่คุณป๊อปก็ยังดูก็เขินอยู่นะเวลาถ่ายรูปคู่กับเรา
ค่ะ <laughs> เขาบอกเขาไม่ใช่ดาราเหมือนเดิม
เออ
แสดงว่าการที่แบบจะแบบถ่ายรูปคู่กับเขาเอามาโพสอะไรเงี้ยยากใช่ไหมพี่นุ่น
ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายเนอะ <laughs> ไปขอเขาถ่ายสิเวลาเจออ่ะ
เออ
จะมีมากกว่าหนึ่งลูกไหมคะแต่ละปีหนึ่ง
ไม่รู้แล้วแต่จังหวะมั้งคะอะไรเงี้ยแล้วแต่จังหวะ
แต่เราไม่เขินนะเพราะเราเป็นอินฟลู
<laughs> เราอย่างงี้ก็ได้ แต่ก็จะมีแบบ คนที่มาร่วมทำบุญเขาก็จะถ่ายอะไรเงี้ยเก็บไว้ <laughs> บางทีก็ไปเห็นใน TikTok ไปเห็นอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วเขาเป็นยังไงบ้างพอเห็นตัวเองแบบว่าโดนถ่ายแบบนี้เพราะปกติเขาไม่ค่อยออกสื่อ
ก็ไม่ได้พูดอะไรใส่หน้ากาก
<laughs>
นางก็ไม่ได้พูดอะไรค่ะ
แต่เขาก็ยังไม่ชินเนาะพี่นุ่น
ไม่ชินไม่ชินค่ะ
ต้องพาออกงานบ่อยๆหรือว่าเขายุ่งเขายุ่ง
นักธุรกิจเนอะ
เขาเป็นพนักงาน
เออใช่
เออ
ประจำ
นะเขาต้อง
ธุรกิจใช่
มันคนละสายกัน
เขามีงานประจำของเขาใช่
เขาเป็นพนักงานประจำ
เออ
ค่ะ
อ่ะโอเคนะ
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคนะคะโอเคนะคะฝั่ง
จ้า
ขอบคุณค่ะแม่
เนี้ย
โอเคค่ะ